เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 ปวงชนชาวไทยต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีพระนามาภิไธยตามจารึกพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสิริกิติ์สมบูรณ์สว่างควัตวรขัตติยราชสันตติวงศ์มหิตลพงศ์อดุลยเดช จักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์สยามกุฎราชกุมาร ในมงคลวานนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงถวายสัตย์ปฏิญาณในการพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นจะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนชาวไทย เป็นที่ซาบซึ้งประทับใจพระสกนิกรอย่างยิ่ง ดังความว่า ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานกระทำสัตย์ปฏิญาณสาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า ข้าพเจ้า ผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้เสมอด้วยชีวิต จงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญสงบสุขและความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่ บัดนี้กาลเวลาผ่านไป ได้เป็นที่ประจักษ์ว่า ตลอดเวลานับแต่ยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงยึดมั่นในพระราชปฏิญญา ทรงวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยมิได้ทรงย่อท้อ เมื่อทรงพระเจริญวัย ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆนานับประการ ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง พระราชกรณียกิจทั้งปวงล้วนมีส่วนสร้างสรรค์ความผาสุกสงบแก่ประชาชน นำความเจริญไพบูลย์และความมั่นคงมาสู่ประเทศ เช่นด้านการแพทย์และสาธารณสุข การศาล การสังคมสงเคราะห์ การพระศาสนา การต่างประเทศ การศึกษา และการกีฬา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงตระหนักดีว่าเยาวชนในถิ่นทุรกันดารยังด้อยโอกาสในการศึกษา จึงทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมในถิ่นทุรกันดาร 6 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนมัธยมศึกษาพัชรกิติยาภาจังหวัดนครพนมกำแพงเพชรสุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมศึกษาสิริวัณวรีจังหวัดอุดรธานีสงขลาและฉะเชิงเทรา ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์เอง ทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์พระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาอันทันสมัยเช่นคอมพิวเตอร์โทรทัศน์วิดีทัศน์ พระราชทานคำแนะนำและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนเช่นโครงการอาชีพอิสระ เพื่อให้เยาวชนใช้ความรู้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนและครอบครัวได้เมื่อจบการศึกษา ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียน ทรงติดตามผลการจัดการศึกษา และโปรดเกล้าให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเหล่านั้นเสมอ ทั้งนี้ด้วยน้ำพระหฤทัยที่ทรงพระเมตตาห่วงใยเยาวชนผู้ด้อยโอกาส และในด้านอุดมศึกษาพระองค์ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยและสถาบันราชภัฏต่างๆปีละเป็นจำนวนมาก ในด้านการแพทย์และสาธารณสุขนั้น ทรงตระหนักว่า สุขภาพพลานามัยอันดีของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลอันมีคุณภาพไว้เป็นพลังในการพัฒนาประเทศ จึงทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขเช่น เมื่อรัฐบาลได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน 21 แห่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดโรงพยาบาลทุกแห่ง ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการทำนุบำรุง ในเวลาต่อมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงพยาบาลสม่ำเสมอ พระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนให้มีอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยเพื่อให้สามารถให้บริการที่ดีแก่ประชาชน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาห่วงใยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะเยาวชนที่ด้อยโอกาสและขาดแคลน ได้ทรงพระอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชุมชนแออัดของกรุงเทพหลายแห่งเช่นชุมชนแออัดเขตพระโขนงเขตคลองเตยเขตยานนาวาเป็นต้น ทรงพระกรุณาพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคกีฬาดับเพลิง โปรดเกล้าให้กรมทหารในบังคับบัญชาร่วมกับประชาชนพัฒนาสิ่งแวดล้อม ทั้งยังพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนโครงการของชุมชนเช่นโครงการพัฒนาเด็กเล็กที่ขาดแคลนโครงการปราบปรามยาเสพติดในหมู่เยาวชนชุมชนแออัดคลองเตย เพื่อให้เยาวชนผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้นเติบโตเป็นพลเมืองดีและเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ในด้านการต่างประเทศนั้นการมีสัมพันธภาพและไมตรีอันดีกับมิตรประเทศเป็นรากฐานสำคัญของความสงบสุขและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงพระวิริยะอุตสาหะประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญสำคัญในการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเสมอมา ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ไปทรงเยือนมิตรประเทศทั่วทุกทวีปอย่างเป็นทางการเป็นประจำทุกปี ประเทศต่างๆที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีในฐานะผู้แทนพระองค์และในส่วนพระองค์เองมีเป็นจำนวนมากเช่นประเทศอิหร่านประเทศเนปาลสาธารณรัฐสังคมนิยมศรีลังกา สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล สาธารณรัฐเปรู สาธารณรัฐเอกวาดอร์ประเทศกรีซ ประเทศออสเตรเลีย ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทุกครั้งต้องทรงเตรียมพระองค์ด้วยการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประเทศที่จะเสด็จไปทรงเยือน และระหว่างประทับอยู่ในประเทศนั้นๆนอกจากจะทรงมุ่งมั่นที่จะเจริญสัมพันธไมตรีแล้วยังทรงสนพระราชหฤทัยในการทอดพระเนตรและศึกษากิจการต่างๆที่ทรงนำมาเป็นประโยชน์ในการพัฒนาบ้านเมืองไทยด้วย ได้เสด็จไปเยี่ยมชมกิจการทหารการจราจรทางอากาศเมื่อทรงเยือนประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรมกิจการด้านอุตสาหกรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ทอดพระเนตรการดำเนินงานด้านป้องกันสาธารณภัยที่ประเทศเกาหลี ทอดพระเนตรกิจการด้านกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศกรีซ ทอดพระเนตรการปฏิบัติการทางเรือของกองทัพเรือเช่นการทำลายวัตถุระเบิดใต้น้ำการปฏิบัติการของประดาน้ำป้องกันการก่อการร้ายณฐานทัพเรือของประเทศสิงคโปร์ นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชวโรกาสให้บุคคลสำคัญของประเทศเข้าเฝ้าหรือทรงต้อนรับในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยเช่นเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ได้พระราชทานเลี้ยงพระกริยาหารค่ำแด่เจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งประเทศอังกฤษและพระชายาณพระที่นั่งบรมพิมาน เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2539 ทรงนำเสด็จสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งประเทศอังกฤษและพระราชสวามีไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2539 เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปทรงต้อนรับประธานาธิบดีบิลคลินตันแห่งสหรัฐอเมริกาและภริยาในการมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ภาพพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารของประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนนานาประเทศเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีสร้างความภาคภูมิใจและปลื้มปิติมาสู่ประชาชนชาวไทยเป็นล้นพ้น เนื่องในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันพระราชสมภพครบ4 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2543 ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตลอดกาลนาน